บทนำ Yamaha VMAX 1700cc V4 รุ่นปี 2025 เป็นการกลับมาของมอเตอร์ไซค์ cruiser ที่ทรงพลังและเป็นที่รู้จักในวงการ ด้วยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่เหนือชั้นและดีไซน์ที่โดดเด่น ทำให้รุ่นนี้เป็นที่จับตามองของผู้ที่ชื่นชอบความเร็วและพลังงาน เครื่องยนต์และสมรรถนะ Yamaha VMAX 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V4 ขนาด 1,679cc ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 197.4 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 166.8 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที เครื่องยนต์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้การตอบสนองที่รวดเร็ว และแรงบิดที่ต่อเนื่อง ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและทรงพลัง การออกแบบและสไตล์ ดีไซน์ของ VMAX 2025 ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัย ไฟหน้าทรงกลมที่มีความโฉบเฉี่ยว ถังน้ำมันที่มีเส้นสายชัดเจน และเบาะนั่งที่ออกแบบมาเพื่อความสบายในการขับขี่ระยะยาว ทั้งหมดนี้ทำให้ VMAX เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีสไตล์และโดดเด่นบนท้องถนน เทคโนโลยีและฟีเจอร์ Yamaha ได้ติดตั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยใน VMAX 2025 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการขับขี่ ระบบกันสะเทือนที่ปรับได้ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคง ระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพสูงช่วยให้การหยุดรถเป็นไปอย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลที่ให้ข้อมูลที่ชัดเจนและครบถ้วนสำหรับผู้ขับขี่ ประสบการณ์การขับขี่ ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและการออกแบบที่เน้นความสบาย VMAX 2025 มอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าตื่นเต้นและน่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว สรุป Yamaha VMAX 1700cc V4 รุ่นปี 2025 เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลังงาน ดีไซน์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหาความตื่นเต้นและประสบการณ์การขับขี่ที่ไม่เหมือนใคร